ครับก็สวัสดี เพื่อนครูนะครับที่รับชมคลิปอยู่ขณะนี้นะครับ พบกับกระผมนะครับคุณครู Phusit นะเช่นเคยนะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็มีสาระดีๆนะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนครูนะครับ เพื่อนร่วมอาชีพเนาะ ก็คือเห็นเป็นกระแสข่าวนะครับ ภาระหนี้สินครูนะครับ ผมก็เลยได้ไปเจอ โค้ชหนุ่มนะครับ ช่องของโค้ชหนุ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมเกิดไอเดียและก็แนวคิดนี้เกิดขึ้นนะครับ คือคุณครูทุกคนก็มีการเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่แล้วถูกต้องเนาะ แล้วก็มีการกู้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็กู้กันนั่นแหละนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยเอาเทคนิคดีๆนะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆครูดูนะครับ คือผมเนี่ยนะครับรับราชการมาสามปีแล้วนะ ก็มีการเข้าสมาเป็นสมาชิกตั้งแต่ปีแรกเลยครับ ก็มีการเข้าหุ้นมาแล้ว เอาเงินไปเข้าหุ้นนะครับ ทั้งเพิ่มหุ้นบ้างเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ มีเงินในหุ้นเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็รวมกับหุ้นที่ฝากมาทั้งปีนะครับ ผมฝากเดือนละ ผมเพิ่มหุ้นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ผมก็ รวม สิบสอง เดือนนะครับ ก็ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท อ่า ก็เอายอด ฝากทั้งปีแล้วก็ยอดที่ผมยกมาของปี หกห้า มารวมกันนะครับ จะได้ยอดรวมอยู่ที่ ปี หกหก เนี่ยจะได้อยู่ที่ สองแสนห้าพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วคิดดอกเบี้ยปันผลสหกรณ์เป็นรายปีนะครับ อันนี้เป็นดอกเบี้ยของปีที่แล้วนะ ปันผลอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ก็คือปีนี้นะครับจะได้ยอดประมาณนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท โดยประมาณนะครับ เพราะว่ายอดปีนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ผมเอายอดของปีที่แล้วมาเป็นฐานก็แล้วกัน อ่ะ แล้วทีนี้สมมุติว่าผมไม่เอานะครับ ไม่เอายอดนี้ ไม่เอาออกมาใช้เลยนะครับ เป็นการเพิ่มหุ้น ผมก็ไปเพิ่มหุ้นนะครับ ผมจะได้ยอดรวมของปีนี้นะครับ ก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบเก้า บาทของปี หกหก นะครับ ซึ่งยอดนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ก็ผมก็สะสมไปตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวานะจะได้ยอด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็มารวมกัน สองยอดนี้นะครับ รวมกันผมจะได้ยอดรวม ตลอดปีของปี หกหก นะครับ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งเจ็ดพัน ขอโทษนะครับ สองแสนสามหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้ปันผลยอดนี้มา แล้วก็มารวมนะครับ ยอดปันผลก็ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โดย รวมๆนะครับ ก็มารวมกันก็จะได้ยอด สองแสนสี่ อ่า พอได้ยอด สองแสนสี่ อันนี้ก็เป็นยอดของปี หกเจ็ด นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่เอา แล้วก็มาบวกกัน เอายอดรวมเนี่ย มาบวกตลอดทั้งปีนะครับ ที่เราสะสมหุ้นมา เราก็จะได้ยอดนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็บวกปันผลเข้าไปนะครับ ก็จะได้ยอดนี้ ทำรวมๆกันนะครับ ซึ่งอายุราชการผมนะครับเหลืออีก สามสิบเอ็ด ปีนะ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็รวมๆแล้ว หุ้นที่เราจะต้องเติมเข้าไปนะครับ จะต้องเติมเข้าไปอีกประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บวกกับหุ้นที่ก่อนหน้านั้นอีก สาม ปีนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ หกแสน นะครับ ตัวเลขกลมๆ ถ้าเราคิดเป็น ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งทบต้นทบดอกรวมกำไรรวมต้นทุนแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสองล้านเอ็ด อ่า ตัวเลขกลมๆนะครับ เนี่ยยอดนี้นะครับ สองล้าน สองล้านเอ็ด ในปี เก้าห้า นะ ก็เลยคิดออกมาเป็นกำไรนะครับ หักหุ้นออกแล้ว หกแสนสาม หกแสนสอง เนี่ยนะครับ จะเหลือประมาณล้านห้า ก็มาเฉลี่ยออกเป็นรายปีนะครับ เอาไปหาร สิบสอง ก็ สิบสอง เดือน จะคิดเป็นค่าเฉลี่ยออกมานะครับ ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่น ต่อเดือนนะครับ เออ ต่อปีนะครับ เฉลี่ยต่อปีประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ถ้าสมมติว่าเกษียณแล้วยังไม่อยากลาออกนะครับ เราก็กินเงินบำนาญไปกินเกษียณไปนะครับ ถ้าสมมติว่าเนี่ยเราจะได้ประมาณเกือบเกือบเดือนละหมื่นอ่ะ ตีเป็นตัวเลขกลมก็เดือนละหมื่นนะครับ นะ แล้วก็กินต่อยาวๆก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นทางออกทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ เผื่อๆเพื่อนๆครูนะครับ เพื่อนร่วมอาชีพสนใจนะ หากสนใจนะครับ อยากจะลองคำนวณดูนะครับ อยากจะทำตามนี้นะ ก็ อยากจะได้ไฟล์นะครับ ก็ พิมพ์อีเมลไว้ใน คอมเมนต์เนาะ แล้วผมจะส่งเข้าอีเมลให้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ